สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพ สอนติดต่อทีม Support Facebook เข้าสู่หน้าตาแบบนี้ได้อย่างไรสำหรับคุณผู้ชมส่วนมากทำโฆษณา boost post จากมือถือหรือแอปตัวจัดการ เพราะมันสะดวกรวดเร็ว แต่พอติดปัญหาปุ๊บ จะติดต่อทีม support ทำยังไง มันเอาชัวร์ๆครับ ติดต่อผ่านทางคอมพิวเตอร์ ที่ผมสาธิตอยู่นี้คือ Google Chrome นะครับ ผมจะลงรายละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ว่าเข้ามาได้อย่างไร อยู่หน้าไหนนะครับ ขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับ ท่านใดยังไม่กดเข้ามาดูก็ขอขอบพระคุณมากๆครับ ไปดูหัวข้อที่พวกเราเจอกันบ่อยมากครับ โฆษณาของฉันถูกปฏิเสธ บัญชีโฆษณาถูกปิดใช้งาน ฉันต้องการเปลี่ยนโซนเวลาสกุลเงินชำระเงินไม่สำเร็จ หน้าต่างนี้มันจะเด้งขึ้นมาก็ต่อเมื่อตรงนี้ครับฝั่งซ้ายมือนะครับ สัญลักษณ์ความช่วยเหลือติดต่อทีม support ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เริ่มต้นไปพร้อมๆกันครับ ลงชื่อเข้าใช้ Facebook บนเบราว์เซอร์ Google Chrome ครับ สอง เปิดแท็บใหม่ พิมพ์คำว่าตัวจัดการโฆษณาครับ เลื่อนหาตัวจัดการโฆษณาของ Facebook ตำแหน่งอาจจะไม่ตรงกันไม่เป็นไร คลิกไปที่ตัวจัดการได้เลยครับ หน้าตาแบบนี้ หรือ หรือลักษณะใดก็แล้วแต่ให้คุณสังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับ สามขีดฝั่งซ้าย คลิกแล้ว คลิกหัวข้อตัวจัดการอีกครั้งหนึ่ง หน้านี้สังเกตฝั่งซ้ายมือด้านล่างครับ สัญลักษณ์ความช่วยเหลือ question เมื่อคุณคลิกแล้วจะเปิดหน้าต่าง เด้งขึ้นมาฝั่งขวามือ คลิกติดต่อทีมสนับสนุน เลือกปัญหาของคุณ แต่ว่าผมจะขอยกตัวอย่างปัญหาที่น่าจะเจอบ่อย ต้องการเปลี่ยนโซนเวลาหรือสกุลเงินสมมุตินะครับ ติ๊กตรงนี้ ถ้าเป็นปัญหาโฆษณาของฉันถูกปฏิเสธ มันอาจจะกู้คืนไม่ได้นะ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะเผลอในการในการโพสต์คอนเทนต์ที่มันผิดมาตรฐานจริงๆ มันก็กู้ไม่ได้นะ ผมผมจึงยกตัวอย่างนี้เลยแล้วกัน ฉันต้องการเปลี่ยนโซนเวลานะครับ แล้วคุณจะเข้าสู่รับความรับความช่วยเหลือ ขณะนี้เวลา สองทุ่มห้าสิบแปด แชทไม่ว่างนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่ตอบ หัวข้ออีเมลเขาบอกว่าเวลาการตอบหนึ่งวันทำการ หลักหมื่นหลักแสนข้อความคุณคิดดู เจ้าหน้าที่มีแค่มีไม่กี่คน ก็ต้องทำใจนะครับ แนะนำให้คุณใส่อีเมลที่เชื่อมกับบัญชีของคุณนะ ต้องเป็นอีเมลเดียวกัน หมายเลขโทรศัพท์ก็เป็นเบอร์เดียวกันที่เชื่อมกับบัญชี Facebook ของคุณ จริงๆแล้วเราติ๊กหัวข้อหัวข้อเริ่มต้นอยู่แล้วครับ ในการแจ้งเปลี่ยนโซนเวลาเปลี่ยนสกุลเงิน ในหัวข้ออื่นๆก็น่าจะเช่นเดียวกันนะคุณก็อยู่ในกระบวนการเดียวกันใช้แบบฟอร์มเดียวกันซึ่งหัวข้ออื่นอาจจะไม่ผ่านนะครับอาจจะไม่มีใครตอบหรือเขาอาจจะปฏิเสธเพราะคุณผิดจริงไงครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะช่วยคุณได้ทุกเรื่องนะครับ ผมแนะนำดูคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ สาเหตุที่โดนบล็อกการยืนยันตัวตนเงื่อนไขการทำโฆษณา Facebook ต่างๆก็พยายามนำมาฝากคุณผู้ชมอาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับขอจบคลิป การติดต่อทีมสนับสนุน Facebook ไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ